สวัสดีพี่น้องสวัสดีเนาะ วันนี้มาพบกับบ่าวอ้อนเนาะบ่าวอ้อนคือเก่าบ่าวอ้อน Channel คือเก่าวันนี้สิพามา เข้าสวน เก็บแตงคือเก่าวันนี้บ่าวอ้อนปลูกไว้ตั้งนานแล้ว เนาะ ปลูกไว้ตั้งนานแล้วแต่ว่า บ่ค่อยได้เข้ามาเนาะ เก็บแตงเก็บแตงแตงไทย แตงไทย เนาะ พี่พาน้องมาเก็บแตงเก่าเนี่ยบ่อนบ่อนเคยถ่ายแหละสวนคือเก่า เป็นจังไดค่อยค่ำยามแลงมาเลย เนาะ อันนี้ก็ข้างทั่วผู้แต่ยังบ่ติดหมากคือเก่า ก่อนก็ยังบ่ได้ติดหมากตอนนี้ก็ยังบ่ได้ติดหมาก จังได๋หมากก็ยังบ่ได้ติด เนาะ มาสิพามาเบิ่ง สิพามาเบิ่ง มาตอกหมากแตงเฮา มาเบิ่ง มันก็คือน้อยฮะซีดหมด ซีดหมดแล้วแตงนี่นะ จับบ่ได้บ่แตงนี่คือมันคือซีดแท้ เอิ้งสิพามาเลาะเบิ่ง โอ้ลูกนี่ก็ใหญ่เติบดี ลูกนี่ก็ใหญ่เติบใหญ่เติบใหญ่เติบคือหยัง นี่นะ เนาะ แตงแตงแตงไทยแตงไทย เบิ่งหาเปิดเบิ่งโอ้อันนี้ก็คือน้อยแท้ น้อยนี่อันเป็นหยังขาดสารอาหารบ่ นี่ แตงไทยแตงไทย แตงไทยเนาะ เบิ่งหาเปิดเบิ่ง แต่มันมี หากใหญ่ลูกใหญ่ หาเบิ่งดูแต่ว่ามีลูกใหญ่ บ่ได้เข้ามาหลาย เป็นเดือนแล้ว ลูกเก่าบ่ บอนก็บ่ได้เข้ามาดนละ เปิดเบิ่ง หาเบิ่งหาเบิ่ง เบิ่งก่อน อะไร อืมเรียบร้อยเหยียบเรียบร้อยเลย อะไร ติดอยู่แต่ว่ามันบ่ใหญ่บ่ อะไรโอ้เก็บก่อน เก็บมาก่อน อืม เนาะ ปิดก่อนปิดก่อนเก็บก่อน นี่ลูกนี่ อันนี้ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่ แตงตัวนี้ แตงไทยแตงไทยสองลูก โอ้เนี่ย สองหน่วย ได้สองหน่วย สองหน่วยเนาะ เรื่องๆเลย หน่วยหนึ่ง อันนี้หน่วยที่สองพี่น้องหน่วยที่สองพี่น้อง คือสิหมดละเคือนเนาะ สองหน่วยสามหน่วย ได้สามหน่วยแล้ว สามหน่วยเนาะ สามหน่วย พอดีกินเนี่ยพอดียังบ่ทันได้สุกดอกแต่ว่าสีนี่เนาะ สีนี้สีนี้ นี่ก็เป็นสวนผัก สะระนอกสะระแหน่นั่นแหละ สะระแหน่บ่อนมาปลูกไว้ ไว้กิน เนาะ สะระแหน่ แล้วก็ลามอย่างนี้ลามไปเลย ก่อนบ่อนซื้อมาแต่ตลาดนะซื้อมาแต่ตลาดเขาก็ เอามาเน็บไว้ อันนี้ก็ต้นหยัง ผงชูรสบ่หรือว่าคะน้าอย่างคะน้าอินโดหรือว่าอย่างเม็กซิโกซิกันยังบ่จัก อันนี้ก็ นี่ชาเนาะเอาใส่ต้มไก่เนาะ เพราะว่าเราเอาไว้ใส่ต้มไก่อันนี้ก็ได้ เอาไว้ใส่ต้มไก่อันนี้ ผักกาดเนาะผักกาดบ่อนเอามาปลูกก็ มันก็บ่งามปานใด บ่งามเลยแหละ ผักกาดก็มี เนาะ อ่า มันก็เป็นหยังมะเขือ มะเขือยาว นี่นะ มะเขือยาวเลยโอเคเพิ่นปลูกไว้เนาะ ปลูกไว้ผู้ใดอยากก็มาเด็ดเอา มะเขือ หลายอยู่นี่เป็นหมอกเป็นมันเป็นกล้วย ปลูกไว้เนาะ เพราะว่ามันดินบ่ให้ดินมัน เปล่าว่างเฉยๆเพราะว่ามันเปล่าว่างซื่อๆก็เพิ่นก็ดีเสีย อิหยังภาษาภาษีก็แพง นี่นะ แตงเนาะแตงไทยเนาะ แตงไทยเนาะนี่ก็แตงไทยเนาะพี่น้องเนาะ ยังน้อยเนาะถ้าใหญ่กว่านี้บ่ได้ตำเนาะเนาะ เป็นเครือแตงเนาะ แต่ว่าตอนนี้ยังบ่เห็นเนาะ ยังบ่เห็นเลยตอนนี้ ยังบ่เห็น บ่เห็นเลยต้นเขือนี่ เป็นปิดไปแล้วบ่เนี่ยมัน ไม่ชอบหันจะเป็นปิดไปแล้วเนาะ มันก็เห็นอยู่มือนะ นั่นนี่เด้อ นั่นนี่เด้อ นั่นนี่ก็ปิดไปเลย โอเคก็ปิดไปแล้วเนาะ นอนกันเลยนะ นี่ก็ เป็น ผักสาลี ข้าวโพดสาลี พี่น้องข้าวโพดสาลีเนาะสาลี ปลูกไว้เนาะ ก็บ่มีหยังหลายดอกสวน น้อยๆปลูกไว้ เครื่องครัวทำปลูกไว้เนาะ งามงามผัก กอตะไคร้นี่งามงามกอตะไคร้ งามกระดอกต้นมะฮุงก็มีนะ ก็จะเป็นต้นมะฮุง ติดลูกได้หน่อยแต่ว่าสิ สิรอดอยู่บ่นั่นแหละ คือนั่นนี่ก็เป็นเนาะพี่น้องเนาะ เครือนี่นะ มะเขือยาวมะเขือขาว ขาวนี่นะนี่นะ กล้วยก็งามงามกล้วย งามมาเลย นะยัง โอ้บ่ได้เห็นหลายเดือนแล้วใหญ่ต้นนี้ใหญ่คักตัวนี่ กระท่อมกระท่อม ท่อมเนาะ นี่ก็เป็นท่อมทั้งกัญชาอะไรอยู่นำกันใช่ไหม แล้วต้มไก่ใส่ต้มไก่เนาะ เป็นหุงหุงกระติดเลยต้นนี้ ติดแล้วต้นนี้ติดแล้วมะฮุง เนาะมะฮุงก็ติดแล้ว มะฮุงเป็นกัญชาต้นใหญ่ นะ ใหญ่แล้วกัญชาต้นนี้ พอได้ใส่ต้มไก่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ อืม ดีแล้วใส่ต้มเกาะต้มไก่พวกข้างในก็มีด้วย หลายต้นได้หาหกต้นดูเลย ข้างใน เอาละมาหอนี้มาอ่อนก็ หยับใหญ่ใส่สวย กราบคอลงเลยพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาต้นจนจบเด้อนะ ก็มีคำใดมีแต่ว่าสวัสดี